ตอนนี้กำลังเดินทางกลับพี่น้อง คนก็คึกคัก มากๆ
ตอนนี้ มาเป็นแท็กซี่อีกแล้ว
คนร้ายขนาดนี้
ยังไง
ตอนนี้คนแน่นมากพี่น้องตอนเที่ยงคืน
ชีวิตดำเนินด้วยความ เย่ถึงแล้ว สแกนสแกน
เมื่อกี้จะทำอะไรเมื่อกี้จะทำอะไรฉัน
สแกนแล้ว
นั่งอ๋อไม่มี พี่น้องตอนนี้ พี่น้องตอนนี้ สภาพแต่ละคน เมื่อไหร่จะถึงบ้าน เมื่อไหร่จะถึงบ้าน
ระยะ
กล่องกล่องมือเด้อพี่น้องบ่มีขาตั้งกล่องนะเนาะ
กล้องมันโกหกหรือเปล่า
กล่องกล่องสด
ระยะ
ตอนนี้ลุ่นอยู่เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้ลงที่หมอชิดพี่น้อง แต่ตอนนี้เลยหมอชิดแล้ว
โตเจ็ดโตโซดุโซตุ๊กตา
เลยหมอชิดแล้วพี่น้อง คือนั่งรถงงๆเลย
ฮ่าฮ่า
นะสาวสาวเรา แล้วก็เพื่อนๆอีกอยู่ในรถ
ถ่ายอยู่เด้อ ฉันตุ๊กตามาฝากค่ะหาไปประกาศเจ้า
ตอนนี้คนก็เริ่มเบาบางแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ว่า จะลงกันหมดแล้ว เที่ยงคืนแล้วค่ะ ถึงสยามแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็สีลมแล้วก็เพลินจิตแล้วก็นานา พี่น้อง เหลืออีกสองสถานีเท่านั้น พร้อมพงษ์เป้าหมายอยู่ที่พร้อมพงษ์ ตอนนี้คนกำลังลงแล้วพี่น้อง สถานีสุดท้าย
สถานีต่อไป พร้อมพงษ์ Next station พร้อม
เฮ้ยเรารอดกันแล้ว เรารอดกันแล้ว พี่น้องหอดแล้วเด้อพี่น้อง กังวลคิดว่าสิบ่ฮอด <laughs> โอ้ ฮอดแล้วจ้า ไปเอามาจากจากมหาวิทยาลัย ใช่ค่ะ ไปเหมามาอย่างเดียวเลย
อะไรนะคะ แพงไหมนะคะ ไม่แพงค่ะลูกละ ยี่สิบ
เอาทางไหนทางนี้
จะมีวินไหมไปลงนั่งรถไฟจะได้มีวิน
วินเหรอทางนี้เหรอ ไป
เรารู้แล้วเราจะขึ้นไปนี่หรือเปล่า
คนก็ หมดแล้ว เงียบมาก
อันนี้อันนี้เงินไม่พอ
พี่น้องมาถึง พร้อมพงษ์ยังที่เรียบร้อยอ่ะมาถึงพร้อมพงษ์เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้คือบ่มีไผเลยมีแต่เฮาสามคน นี่ไงสามล้อเธอสามล้อ
ถ้าเขาแพงก็ไม่ไปนะ
เอาถามดูซิสามล้อ
ร้อยหนึ่งครับคุณว่าว่า
ตอนนี้หารถอยู่พี่น้อง จะกลับบ้านเรา อัดสามเลย <laughs> อัดสามเลยไม่ไหว เออ โอ้ ขาหักกับพี่ก้อย ขาหัก เออ
แพง
โอ้
สี่สี่สิบ
ไปไหนกันมาเนี่ย
ได้รถ ที่